1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
ผู้ฟังคะวันนี้เนี่ยนะคะเราจะสนทนากับคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของที่เขาบอกว่าเป็นโครงการบำเพ็ญพระกุศลมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดที่เขาเรียกว่าบีเซลนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาอายุรศาสตร์โลหิตวิทยาจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แพทย์หญิงพรรณี ประดิษฐ์สุขถาวรคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บังเอิญโครงการนี้มันมีชื่อและมีเฉพาะแบบเนี่ยนะคะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดบีเซลล์นี่มันคืออะไรคะ
ค่ะ ก็คงต้องเริ่มจากว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ย จริงๆแบ่งย่อยๆได้หลายชนิด แต่ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ เราจะเรียกว่าชนิด non-Hodgkin lymphoma
ค่ะ
ซึ่งพบเยอะที่สุด แล้วก็อีกชนิดหนึ่งซึ่งพบน้อยกว่าคือ Hodgkin lymphoma ค่ะ อันนี้มันเป็นภาษาที่ยากนิดนึงแต่ว่าคือ
ภาษาหมอ <laughs> ค่ะ
เราวินิจฉัยจากสภาพชิ้นเนื้อค่ะ คือก่อนอื่นคนไข้พอรู้ว่ามีต่อมน้ำเหลืองโตผิดปกติ ก็ต้องไปตัดต่อมน้ำเหลืองมาตรวจ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งพอหมอพยาธิวิทยาตรวจชิ้นเนื้อ แล้วก็มีการย้อมพิเศษหลาย ๆ อย่าง ก็จะบอกได้ว่าอันนี้เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง แล้วส่วนใหญ่ประมาณเกือบ
ค่ะ
90% เนี่ยจะเป็นชนิด non-Hodgkin lymphoma ซึ่งชนิดเนี้ยก็จะแบ่งย่อยได้อีก2ชนิด คือชนิด B cell กับ T cell
อ๋อมันอยู่ตรงนี้เอง
ก็ ค่ะ
มันอยู่ตรงนี้เองค่ะเป็นบีเซล
ค่ะก็อันนี้ก็อาจจะเป็นภาษาที่ยากไปหน่อยแต่ฟังผ่านๆไปละกัน <laughs> ก็คือสรุปว่าคนไข้ส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยค่ะ
<laughs>
ก็จะเป็นกลุ่ม B cell สัก
ค่ะ
75% แล้วก็เป็นกลุ่ม T cell อีกสักประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะเจ้าบีเซลนี่
ค่ะ ก็ตอน
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ลักษณะการดำเนินโรคเนี่ย B cell จะ ดีกว่า T cell เราก็เลยเมื่อปี 2558 เนี่ยทางโรงพยาบาลก็เลยมีโครงการบำเพ็ญพระกุศล ทำ HCT สแกนซึ่งเป็นการประเมินระยะของโรคอะค่ะ เป็นการเหมือนเอ็กซเรย์ชนิดหนึ่งให้รู้ว่าโรคอยู่ที่ตำแหน่งไหนบ้างในร่างกาย
ค่ะ
เพื่อเราจะได้กำหนดการรักษาที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนได้ดีขึ้น ก็ตอนแรกปีที่แล้วเนี่ยเราออกโครงการมาสำหรับคนไข้กลุ่ม
ค่ะ
T cell ก่อน เนื่องจากเป็นโรคที่รุนแรงกว่าโตรวดเร็ว แล้วก็ยังไม่มียาที่จำเพาะเจาะจงในคนไข้กลุ่มนี้
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าการให้คนไข้ได้ทำเอ็กซเรย์พิเศษอาจจะช่วยให้คนไข้ได้รับการรักษาที่เหมาะสมมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็นำไปสู่การรอดชีวิตและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็ ดำเนินงานมาปีหนึ่ง
ค่ะ
ผลก็ถือว่าคนค่อนข้างดี คนไข้ได้ประโยชน์จากการทำการเอ็กซเรย์พิเศษชนิดนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยปีนี้ทางผู้บริหารก็เลยมีนโยบายให้ขยายไปสู่คนไข้ที่เป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศ ซึ่งเป็นชนิด บีเซลด้วยค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับของปีนี้มันมีรายละเอียดยังไงบ้างคะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ก็คนไข้กลุ่ม บีเซลเนี่ยก็จะแบ่งเป็น อีก2แบบคือแบบที่โตเร็วกับแบบที่โตช้า
ค่ะ
เราจะให้กับกลุ่ม บีเซลล์ ที่โตเร็วก่อนเนื่องจากการดำเนินโรคเนี่ยจะรุนแรงกว่าก็เหมือนกับเราพยายามช่วยคนที่
อ๋อ อ่า
มีอาการหนักก่อน
ค่ะ
เพื่อให้เขาได้นำไปสู่การหายจากโรคอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยข้อกำหนดของปีนี้ก็คือเป็นคนไข้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองใหม่ยังไม่เคยได้รับการรักษามาก่อน
ค่ะ
มีการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นชนิด บีเซลล์ Non-Hodgkin lymphoma
ค่ะ
ซึ่งเป็นแบบที่โตเร็วอะค่ะซึ่งอันนี้รายละเอียดโรคอาจจะคุยกับหมอที่รักษาอีกทีนึงว่าแบบไหนบ้างที่บอกว่าแบบที่โตเร็ว
ค่ะ
นะคะคือถ้าสงสัยเนี่ยให้ติดต่อมาที่โรงพยาบาลได้เลยเราจะขอประวัติมาดูว่าสามารถเข้าเกณฑ์ได้หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคนไข้สามารถเข้ามาในกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้ได้ก็จะได้รับการทำ PET-CT สแกนซึ่งเป็นการประเมินระยะของโรค
ค่ะ
ที่ละเอียดที่สุดในปัจจุบันสามารถจะทำครั้งหนึ่งก่อนการรักษาแล้วก็ได้รับการรักษาตามมาตรฐานแล้วก็จะประเมินซ้ำด้วยการเอ็กซเรย์ชนิดเดียวกัน
อืม ค่ะ
ว่าการตอบสนองของโรคเนี่ยดีแค่ไหน
ค่ะ
ตรงที่ยังเหลือก้อนอยู่เนี่ยเอ็กซเรย์ชนิดนี้จะบอกได้ว่าก้อนนั้นเป็นแค่พังผืดหรือว่ายังเป็นมะเร็งอยู่
อ่า ค่ะ
แล้วเราจะต้องปรับแผนการรักษายังไงไหมให้คนไข้คนนั้นได้รับการรักษาที่มีโรคสงบนานขึ้นแล้วก็ไม่มากเกินไปจนเสียคุณภาพชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วกลุ่มเป้าหมายของเราหรือกลุ่มที่เราอยากให้เขามาเนี่ยเป็นกลุ่มไหนคะ
ก็ คือที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะก็คือเป็นคนไข้วินิจฉัยใหม่ บีเซลล์
หมายถึงว่า
Non-Hodgkin lymphoma
อืม
ก็คือคนไข้พอมีต่อมน้ำเหลืองโตผิดปกติ
ก็รีบมา
ก็ควรจะไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ไหนก็ได้ที่คุณสะดวกค่ะแล้วก็เมื่อหมอตัดสินใจว่ามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วตัดชิ้นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองทุกชนิดจะต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจถึงจะวินิจฉัยได้
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมีการตัดชิ้นเนื้อแล้วหมอบอกกลับมาว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอาจจะลองถามดูได้ว่าเป็นชนิด บีเซลล์ หรือเปล่าคะจริงๆชนิด
ค่ะ
T เซลล์เราก็ยังเปิดรับอยู่ค่ะ
อันนี้หมายถึง
สรุปว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองหลายๆชนิดที่เป็น
อืม
non-Hodgkin lymphoma เนี่ยสามารถติดต่อมาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้
ค่ะ
เราจะคุยกับคนไข้แล้วดูรายละเอียดอีกทีนึงค่ะว่าใช้กลุ่มที่สามารถเข้าโครงการได้หรือไม่ค่ะ
อันนี้ก็คือประชาชนทั่วๆไปที่อาจจะยังไม่เคยตรวจแต่สงสัยก็เข้าไปตรวจได้หรือว่าคนที่เริ่มมีอาการอย่างนี้ก็เข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะหรือว่าได้รับการวินิจฉัยมาแล้วก็สามารถเข้ามาได้เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะแล้วมีจำกัดไหม
แต่ว่าในโครงการจะรวมเฉพาะคนไข้ที่ยังไม่ได้รับการรักษามาก่อน
อ๋อไม่ใช่คนไข้เก่าของเราอ่า
แต่คน
ค่ะ
รักษาอยู่แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลคือจริงๆการรักษาโรคนี้ก็ไม่ได้ต่างกันในแต่ละโรงพยาบาลนะคะถ้ารักษาอยู่แล้วก็รักษาต่อไปได้เพียงแต่ว่าถ้าได้รับการวินิจฉัยใหม่อาจจะลองถามดูว่าคุณหมอคิดว่าสามารถเข้าโครงการนี้ได้หรือเปล่าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วมีจำกัดจำนวนไหมคะแล้วก็จำกัดระยะเวลาไหม
เราประมาณจำนวนไว้ชนิดละ100คนค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ระยะเวลายัง ค่อนข้าง flexible ว่า คนไข้จะเข้ามาเยอะน้อยแค่ไหนจะเต็มภายในเมื่อไหร่ แล้วจะมีการขยายโครงการเพิ่มอีกไหมอันนั้นอาจจะต้องรอดูในอนาคตต่อไปค่ะ
ค่ะ เรียกว่ายังยืดหยุ่นได้นะคะพูดถึง
ใช่ค่ะ
แล้วเริ่มหรือยังคะหรือว่ามาได้เรื่อยๆตลอดทั้งปีหรือเปล่าหรือยังไง
เริ่มแล้วค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ
อืมอืม ค่ะ
อาจจะโทรมาติดต่อที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ
ค่ะเขาจะต้องทำยังไงบ้างติดต่อไปที่ไหนคะหรือเข้าไปดูรายละเอียดยังไง
โครงการ PET-CT สแกนในมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอะค่ะ
ค่ะ
เบอร์ ติดต่อที่เบอร์โรงพยาบาลก่อนแล้วให้ต่อก็ได้ค่ะ 02576 66000 ค่ะ
576 6000 6000ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
02576แล้วก็6000แล้วก็สอบถามดู
โครงการ อยู่ชั้น 12อะค่ะ
ชั้น12นะคะ
พอดีหมอจำเบอร์ตรงไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเบอร์กลางก็สะดวกนะคะพูดถึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหมายเลขให้
ค่ะ
รับนี่ช่วงกว้างกว่านะคะก็ท่านที่
ได้ค่ะ
สงสัยหรือว่าประสงค์อยากจะเข้าโครงการก็ลองติดต่อไปได้นะคะ
ค่ะ
คุณหมออยากจะฝากอะไรไหมคะ
เอก็อาจจะบอก ให้กำลังใจกับคนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะว่า
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจกลัวไปโรคนี้เป็นโรคที่รักษาได้ขอแค่รู้แล้วรีบมารักษาค่ะ
ค่ะ อืม
ท่านอาจจะหายขาดแล้วกลับมามีชีวิตปกติได้เลยค่ะ
ค่ะมันจะมีอาการอะไรเป็นพิเศษหรือบ่งชี้บ้างไหมคะ
อาการส่วนใหญ่จะมาด้วยมีต่อมน้ำเหลืองที่โตขึ้นผิดปกติอะค่ะ
อ๋อ อย่างนี้เลย
แล้วก็อาจจะมีไข้น้ำหนักลดตับม้ามโตแต่ว่า
ค่ะ
คืออย่างต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยก็จริงๆแล้วมันยังเป็นโรคอื่นได้อย่างเช่นมีการอักเสบติดเชื้อและต่อมน้ำเหลืองโตตามปกติเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็ถ้าไม่แน่ใจ
ค่ะ
ลองเข้าไปตรวจดูค่ะคือถ้าฟันผุแล้วมีต่อมน้ำเหลืองโตเล็กๆแล้วสักพักหนึ่งไปฟันรักษาดีแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองยุบหายไปอันนั้นไม่เป็นไรค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีอาการอะไรเลยแล้วอยู่ดีๆก็มีต่อมน้ำเหลืองที่โตขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อันนั้นให้ลองเข้ามาตรวจดูค่ะ
ค่ะต่อมน้ำเหลืองก็คือมันอยู่ตรงบริเวณรักแร้หรือเปล่า
ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมีอยู่ทั่วร่างกายเลยค่ะหลายร้อยต่อมเลยแต่ตำแหน่งที่เรามักจะคลำเจอก็คือข้างคอทั้งสองข้างรักแร้แล้วก็ขาหนีบ
ทั่วร่างกาย อ่า ข้างคอ อ๋อโอเค
มันจะเป็นบริเวณที่อยู่ตื้นแล้วคลำง่ายอะค่ะ
ค่ะก็คือทุกแห่งนะคะถ้าสงสัยก็ลองสอบถามไปได้วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะที่ให้ข้อมูลค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ท่านที่สนใจอยากจะเข้าโครงการบำเพ็ญพระกุศลมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดบีเซลล์นั้นก็ลองสอบถามไปได้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์หมายเลข 66000 นะคะก็ลองสอบถามข้อมูลดู ผู้ฟังคะในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่หลายๆท่านบางทีก็มีการสอบถามหรือว่าสงสัยปัญหาอะไรต่างๆกับคุณหมออาสาเราก็จะ เก็บตกมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็อาจจะเผยแพร่เพื่อให้หลายๆท่านได้ประโยชน์ด้วยนะคะติดตาม1ปัญหากับหมออาสาได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังบ่าย 2 โมงค่ะ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก